มาถึงช่วงที่สองของรายการข่าวชาวบ้านข่าวค่ำยามแลงครับเป็นจังได้พี่น้องมื้อนี้ได้หยังกินแลงได้หยังกินแลงสดสอนง้อซ่อนเอ็นนะครับอ้าวจังใดได้หยังกินแลงแซ่บๆกะอย่าลืมเอิ้นคนอยู่ข้างๆบ้านนั่นล่ะนะครับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมอ่าอุดมการณ์ <laughs> ทั้งหลายอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้คำคอยไร้ล่มแบบนี้ครับนะฟังข่าวคราวกินข้าวแลงไปนำนะก่อนที่จะไปฟังข่าวช่วงเวลาที่เหลือขออ่าฝากให้พี่น้องป้องไปซอยซื้อซอยอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้านะครับบ่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสาหร่ายแดงทิปเปิลดีโกนะครับบรรจุในกล่องสีฟ้าฝากล่องสีทองมีสติกเกอร์รูปท่านประธานบุญมาติดอยู่ข้างกล่องครับหรือว่าอยากสิได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูลบำรุงร่างกายนะครับแคปซูลมาโนวิตมาโนวิตหรือสิเป็น บีไอสตาร์บำรุงสายตาเลอฟ้าสำหรับคุณสุภาพสตรีส่วนคุณพ่อบ้านฝากไว้น้ำเนเดอร์วิวันเหิบแคปซูลกาแฟบีสตรองครับยาสีฟันเอตาแซนปากสะอาดลมหายใจสดชื่นครับสบู่ชิงหลิงมีให้เลือกกันสองสูตรสูตรล้างหน้ากับสูตรถูโตทางด้านบุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอร์ดบุญมาซูเปอร์ชั่วครับหัวเชื้อจุลินทรีย์แข็งแรงประสิทธิภาพสูงเอาไว้ฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินใส่ให้ครบสูตรครบเซตครับสามสีพี่น้องนะครับบุญมาฟาดโกซอยให้ต้นใหญ่หมากดกครับนะฮะรสชาติดีพร้อมเด้นะครับแล้วก็บุญมามิกฟอร์ดฝาแดงนี่ป้องกันโรคพืชใบด่างรากเน่าเชื้อราแล้วก็บุญมาซุปเปอร์ชั่วครับไว้ฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินนะครับนะสินค้าที่ว่ามาทั้งเบิดอยากได้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองครับศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้าครับหก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่อยากซื้ออยากใส่อยากได้โทรมาโทรมาแล้วอย่าลืมบอกว่าอยู่เขตอำเภอใดจังหวัดใดครับจากนั้นว่างสายรอรับสายโทรกลับจากทางทีมงานบริการจัดส่งให้ฮอดหัวกระไดเฮือนนะบ่คิดค่าส่งเด้อพี่น้องตามเงื่อนไขเด้อ <laughs> ต้องมีวงเล็บตามเงื่อนไขที่ตกลงกับทางศูนย์จำหน่ายที่เพิ่นสิไปส่งให้นะครับอ่าตกลงกันว่าจังใดกลุ่มค่าส่งบ่กลุ่มค่าส่งนะครับคันบ่กลุ่มเพิ่นก็บ่ไปเด้นะครับเอาศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งโทรมาโทรมานะครับไปเบิ่งข่าวนี่พี่น้องครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวเครื่องจักรหนักกลับมาทำงานอีกเทื่อหนึ่งเครื่องจักรหนักกลับมาทำงานอีกเทื่อหลังหยุดให้ทีมกู้ภัยเข้าสำรวจค้นหาผู้สูญหายนะครับโดนกว่าสิบสองชั่วโมงพี่น้องครับนะยังคงไปติดตามสถานการณ์นะครับตึกถล่มที่สตงนะครับแล้วก็เครื่องจักรหนักกลับมาทำงานอีกแล้วครับเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของมื้อนี้ครับตอนบ่ายโมงนะครับเกือบบ่ายสองนะวันที่สามเมษายนสองห้าหกแปดที่ส อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงครับอ่าซึ่งก็เป็นหม่องไม้แห่งไม้ถล่มจากแผ่นดินไหวที่ตามข่าวนั่นแหละพี่น้องผู้สื่อข่าวรายงานว่าเครื่องจักรหนักกลับมาทำงานอีกเทื่อนึงโดยเริ่มทำการขุดเจาะแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ของอาคารสตงที่พังถล่มลงมาอยู่บริเวณโซน เอ และก็โซน ดี ภายหลังเจ้าหน้าที่ได้หยุดการทำงานไปสิบสองชั่วโมงนะครับนับตั้งแต่ เมื่อช่วงเช้าและกลางดึกที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพื่อเปิดทางให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินเท้านะครับเข้าสำรวจตรวจสอบวันต่อไปและก็ค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซากอาคารหลังจากสแกน ตรวจพบและก็ได้ยินเสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งกะจังใดก็ตาม ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายในซากอาคารซึ่งก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้นำถังออกซิเจนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถังนะครับเข้าไปใส่ในภารกิจนี้นำเพื่อให้สำหรับกระบวนการนะครับตัดเหล็กภายในอาคารอีกวันต่อไปและก็แม่เจ้าหน้าที่จะมีแบบแปลนของอาคารที่ระบุว่ามีผู้ที่ทำงานอยู่ในแต่ละสั้นจะค้นจะค้นแต่กะนะครับบ่สามารถที่จะจำแนกได้เนื่องจากอาคารที่พังถล่มลงมามีลักษณะเป็นแผ่นเค้กนะครับจึงทำให้เจ้า เจ้าหน้าที่จะต้องใส่ความระมัดระวังในการ ค้นหาครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์ตามหน้างานเปิ้นว่าสำหรับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกามีผู้ เสียชีวิตสิบห้ารายนะครับเป็นเพศชายแปดรายและเพศหญิงเจ็ดรายแล้วก็ ผู้ได้รับบาดเจ็บเก้ารายนำกันและก็สูญหายอยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับเดี๋ยวก็จังใดก็อย่าลืมติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าก็เสียวมาเว้าโซเลสู่พี่น้องป้องปายฟังส่งกำลังแรงใจให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ญาตินะญาติของผู้ที่สูญหายนำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะสู้ๆนะครับเด้อนะฮะ เอาไปอีกข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่ก็ แรงที่ผ่านมาครับเผาศพบุญรอดเหยื่อตึกสตงถล่มมื้อนี้ครับมีการทำพิธีฌาปนกิจนะนายบุญรอดหนึ่งในเหยื่อตึกสตงถล่มที่พ่อแม่บอกว่าจะใส่เงินที่ได้รับจากการช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์หลายที่สุดเพราะว่าเงินก้อนนี้แลกมาด้วยชีวิตลูกชายวันต่อไปนะครับนี่ก็ศพของนายบุญรอด โคท่าตะวงนะครับ อายุสามสิบสี่ปีเป็นช่างเชื่อมนะที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ตึกสตงถล่มพี่น้องครับ ตั้งบำเพ็ญกุศล ที่ในตำบลวังตามั่วอำเภอเมืองนครพนมและก็ประมาณสิบห้านาฬิกานะที่ผ่านมาครับญาติจะทำพิธีฌาปนกิจที่วัดค่ำสว่าง นะซึ่งอยู่ในใกล้ๆบ้านนั่นแหละพ่อกับแม่บอกว่าบุญรอดนั่นไปทำงานได้สี่ปีแล้วบ่เคยกลับบ้านพอหวังจะเก็บเงินสร้างครอบครัวแล้วก็ดูแลพ่อแม่หลังจากเสียชีวิตก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมอบเงินดูแลนะครับแล้วก็เยียวยาเกือบสองล้านนะยืนยันว่าต้องใส่เงินส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์หลายที่สุดเพราะว่าต้องแลกกับชีวิตลูกชายวันต่อไปนะครับบ่มีผู้ใดอยากสูญเสียพี่น้องครับแต่ว่าคันสูญเสียไปแล้วคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปล่ะต้องเดินหน้าต่อครับนะฮะอ่าบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นต้องเข้มแข็งล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะฮะอีกจักข่าวหนึ่งครับนี่ก็เป็นเรื่องราวจอเอาผิดมิจฉาชีพแฝงโตเป็นญาติผู้ประสบเหตุประสบภัยโอ้ยมีคู่ยางคู่แนวเนาะคนบ่มีความคิดนี่นะครับซ้ำเติมผู้อื่นนะครับตำรวจนครบาลเผยความคืบหน้าดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องอาคารเหตุสตงถล่มทันทีที่ค้นหาผู้สูญหายครบตะเตรียมเอาผิดกับมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นญาติ ผู้ประสบภัยพร้อมนะครับโดยในส่วนที่ทำงานควบคู่ไปกับทีมค้นหาตำรวจได้สอบปากคำญาติและกับผู้ประสบภัยเอาไปเกือบแล้วห้าสิบปากแล้วตอนนี้นะครับได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุนะครับระหว่างชุดค้นหาพักการปฏิบัติการนอกจากนี้ยังได้ทำหนังสือขอเอกสารนะครับจากสำนักงานเขตจตุจักรนะครับเพื่อขอเบิ่งหนังสืออนุญาตก่อสร้างอาคารและก็จะประสานขอเข้าสอบปากคำเจ้าหน้าที่สตงแล้วนะครับงานนี้ยังได้กำชับตำรวจในท้องที่สอดส่องดูแลบ่ให้มิจฉาชีพแฝงตัวมาเป็นญาติ ของผู้ประสบภัย ในการเรียกรับเงินและก็ขอความร่วมมือนะครับประชาชนแจ้งเบาะแสถ้าพ่อให้กับตำรวจเนี่ยจะได้ดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้นะครับให้เคล็ดให้ลาบนะฮะคนหนึ่งยากคนหนึ่งเดือดร้อนจ้างใดเอาสมองใดมาคิดนะครับ คิดที่สิมาเอาเปรียบเขา โพดโพบักโม่บักแตงนะครับเอ้ยคนเฮานี่แปลกพิสดาร <laughs> ไปเบิ่งอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่กา อ่าเรื่องเล่าข่าวคราวนะที่เกิดขึ้นในรอบมือคือกันเป็นเรื่องของบังมัดครับยอมรับตั้งใจไปตบสันทนะ นะเผยปมเหตุบอกอยากแก้กะมาได้เลยเพิ่นว่าจังซั่นเอาคือว่าจังซั่นเนาะมาเบิ่งข่าวนี่พี่น้องครับนี่ก็เป็นข่าวของคนใส่อารมณ์เนาะใจเย็นๆบังมัดนี่ขอโทษเป็นตัวอย่างที่บ่ดีเด้อในการใส่กำลังยอมรับตั้งใจสิไปตบสันทนะนะครับเผยปมแค้นในอดีตนะครับบอกหากอยากแก้กะมาได้ตลอดเวลาเพิ่นว่าวันที่สามเมษายนสองห้าหกแปดนายวันชัยมาอินนะครับหรือว่าบังมัด ข้องตันอดีตนักโทษอุกชกัน เราถึงเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกับนายสันทนะประยุรัตน์นะครับอดีตนายตำรวจสันติบาลว่านะครับเหตุเกิดขึ้นที่เมื่อเวลาตีสองครับที่ผ่านมานี่เองนะบริเวณลานจอดรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านทองหล่อสิบสามลูกน้องตนที่เป็นเด็กรับรถในย่านทองหล่อได้ตลับแก็บแหนดเอ็นจวดแปดติดต่อมานะแจ้งตนว่าพบเห็นนายสันทนะอยู่ในที่เกิดเหตุเพิ่นว่านะครับ ตนก็เลย เดินทางนะจากซอยหัวหมากสิบแปดนะพร้อมกับลูกน้องอีกสามคนไปถึงที่เกิดเหตุเป็นต่อไปโดยยอมรับว่าตั้งใจนะที่ที่ไปเพื่อก่อเหตุนะครับเมื่อไปถึงลงจากรถกับปรีเข้าไปตบที่หน้านายสันทนาเทือหนึ่งเปี้ยบะดึงขณะยืนกอดอกอยู่นะจากนั้นลูกน้องของสันทนามีประมาณสิบคนนะครับสิบกว่าคนสิบกว่าคนต่างกับกรูกันเข้ามาครับทำให้ลูกน้องของตนเองพยายามจะจับแยกนะครับตามที่ปรากฏในคลิปนะเหตุการณ์จึงได้สงบลงนะบังมัดเปิดเผยปมเหตุว่าเรื่องนี้เป็นความแค้นในอดีตครับ ตอนก่อนโควิดสิบเก้าละนะครับนายสันทนามีพฤติกรรมลักษณะไปรังแกลูกน้องนะที่รับรถในพื้นที่เอกมัยสามสิบจนทำให้ลูกน้องได้รับความเดือดร้อนอีกทั้งตนเองก็เป็นคนในพื้นที่ครับต้องการให้คนในพื้นที่มีรายได้จากการรับรถเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวแต่กลับถูกรังแกตนเองก็นะฮะมองว่าบ่เป็นธรรมรวมไปถึงมีคดีนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือว่าสจโต้งที่นายสันทนามีการว่าว่าสจโต้งโดนยิ่งต้องเอาล่องเท้าไปหนุนหัวบ่ให้นอนสบายเพิ่นว่าเว้าแบบนี้บ่ได้นะเพราะว่าบ่ให้เกียรติอ่าบ่ให้เกียรติกันประกอบกับตนนั้นนะที่เป็นพี่น้องสนิทกับ พี่น้องสนิทกันกับสจโต้งจึงเก็บความบ่พอใจเอาไว้ในใจนี่ล่ะแล้วก็ เปิดยุทธการล่านายสันทนะขึ้นวันต่อไปพร้อมกับประกาศว่าลูกน้องของ คนในพื้นที่รับรู้แล้วนะหากนายสันทนะเข้ามาในพื้นที่ก็สิขอให้มีการแจ้งตนแต่ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาลูกน้องกับบ่พอนายสันทนะนะครับเข้ามาในพื้นที่วันต่อไปนะครับสำหรับคดีความนั่นครับตนเองก็ได้ประกาศไปแล้วว่าให้นายสันทนะไปแจ้งความเลยตนพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการนะครับแล้วก็จะบ่หนีไปไสพร้อมยืนยันว่าจะรออยู่ที่ซอยหัวหมากสิบแปดตลอดเวลามาได้นะครับหากอยากแก้ก็มาได้ตลอดเวลานะครับยินดีต้อนรับปาตะกามาตำจอกเลี้ยงฮอดก้อยผลละว่า ส่วนที่นายสันทนาประกาศว่าจะบ่ขอแจ้งความนั้นแต่จะดำเนินการตามแนวทางวิถีของตนเองกะยินดีพร้อมแล้วพร้อมตลอดเวลานะขอให้มานะครับทั้งนี้ครับตนรู้ดีว่าการใส่กำลังเป็นตัวอย่างที่บ่ดีขอโทษเยาวชนแต่กะมันอดบ่ได้อีหลีสำหรับคนที่ชอบรังแกคนอื่นส่วนที่บ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปรทำอีหยังบ่ได้นะครับบ่ล่อให้กฎหมายดำเนินการนะครับซ่าแล้วว่านะครับบ่ทันกินนะครับบ่ทันใจพร้อมนะครับสำหรับคนประเภทนี้ด้านพันตำรวจเอกรัฐนนท์เอกทิติกุลพัฒน์นะครับ ผู้กำกับการสน.ทองหล่อได้ว่าว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อครับก็ได้ไปตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทกันทำร้ายร่างกายกันอยู่ ลานจอดรถเพิ่นว่าจังซั่น อาคารแห่งหนึ่งซอยทองหล่อสิบสามที่เกิดเหตุพบเห็นนายวันชัยอดีตนักโทษอุกฉกรรจ์กำลังมีปากมีเสียงกับนายสันทนาอดีตตำรวจสันติบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบแบบ ก็เลยได้ไประงับเหตุตรวจสอบทราบว่ามีการตบหน้ากันเทื่อหนึ่งนะครับแต่ทางนายสันทนายังบ่ได้เดินทางเข้ามาแจ้งความแต่อย่างใดด้านผู้กำกับการสน.ทองหล่อบอกว่าคดีนี้เป็นความผิดละหูโทษนะต้องให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเหมือนว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมจะรับแจ้งและก็ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนอกจากนั้นทราบว่าทั้งสองฝ่ายละหองละแหงกันวันต่อไปบ่ถือกันนะครับบ่เห็นหน้ากันแล้วบ่มักนิสัยกันนะนะกระทั่งมาพ้อกันนั่นแหละนะครับทำให้ เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวคนว่าจังสั้นนะครับ <laughs> ผู้ใหญ่ผิดกันเขาเห็นแต่เด็กน้อยผิดกันผู้ใหญ่ผิดกันครับตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะอีกข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่กะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับแม่ฮ่องสอนบุกสำรวจหลุมยุบเพิ่นว่าจังสั้น จากเหตุแผ่นดินไหวชาวบ้านยอมรับแล้วบ่กล้าเข้าสวนเพิ่น <laughs> แม่ฮ่องสอนนะครับนายอำเภอขุนยวมพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของพื้นที่บ้านแม่สุรินทร์นะครับซึ่งก็ตรวจสอบหลุมยุบขนาดใหญ่จากเหตุแผ่นดินไหวขณะที่ชาวบ้านต่างกับพากันหวาดกลัวบ่กล้าเข้าใกล้ไปให้น้ำแก่ต้นพืชต่างๆมันต่อไปวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้สื่อข่าวรายงานมาว่านายณรงค์พัฒน์นาคทรัพย์ครับนายอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยดอกเตอร์น้ำฝนนะครับ ค่ำพิลังนักวิชาการ ชำนาญการกรมธรณีวิทยาซึ่งกะและกะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้เดินทางไปสำรวจหลุมยุบ ที่เกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวบริเวณกลางไร่ถั่วเหลืองของณราษฎรบ้านแม่สุรินทร์หมู่ที่สามตำบลขุนยวมครับจากการตรวจสอบนะฮะเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่นะฮะเป็นรูปวงรี ขนาดกว้าง ยี่สิบสอง เมตรยาว ยี่สิบเจ็ด เมตรครับและก็หลุมย่อยอีกอีกอีกในพื้นที่ใกล้เคียงกันนั้นทั้งหมดหกหลุมน้ำกันครับสำหรับหลุมขนาดใหญ่นั้นใต้หลุมมีน้ำขังอยู่บ่สามารถนะครับที่สิวัดความลึกได้และกลับไปถึงก้นหลุมมันต่อไปนะครับโดยหลุมยุบที่เกิดขึ้นในไร่ทั่ว กระจายในพื้นที่ประมาณสองงานครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ที่ดินครับที่ก็ประประสบเหตุหลุมยุบได้ไร่นะครับของตนเองร่วมสามไร่น้ำกันหลังจากการตรวจสอบครับดร.น้ำฝนคำพิลังนักวิชาการชำนาญการกรมธรณีวิทยาได้บอกว่านะครับ สาเหตุดินยุบเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอาจจะเป็นหินปูนซึ่งกหินปูนมีลักษณะพิเศษ สามารถละลายน้ำที่เป็นกรดอ่อนๆได้ซึ่งกระทำน้ำที่เป็นกรดอ่อนๆเมื่อไหลลงไปตามพื้นรอยแยกต่างๆนะครับในดินก็จะเกิดกัดเซาะหินปูนครับที่อยู่ด้านล่างทำให้ข้างล่างนะเป็นโพรงและอาจจะมีน้ำเป็นโตพยุงไว้แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดินซึ่งก็อาจจากมาจากสาเหตุของแผ่นดินไหวนะครับก็จะทำให้ระบบน้ำใต้ดินเปลี่ยนแปลงไปทำให้ลดระดับลงตัวโพรงก็จะมีช่องว่างตะกอนที่อยู่ด้านบนก็จะทรุดตัวลงไปครับทำให้เกิดหลุมยุบดังกล่าวให้เห็นนะฮะ จังใดก็ตามครับทราบว่าทางอำเภอขุนยวมจะทำหนังสือร้องขอไปยังกรมธรณีวิทยาเพื่อส่งเจ้าหน้าที่นักสำรวจนะครับนักธรณีวิทยาฟิสิกส์นำเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาตรวจตรวจหาโพรงใต้ดินในพื้นที่ดังกล่าวนะครับในขณะที่นายศรีมูลฟู่เฟื่องนะครับซึ่งก็เป็นอายุหกสิบสามปีเป็นราษฎรของบ้านแม่สุรินทร์นะครับซึ่งกาอยู่ในพื้นที่วันต่อไปเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบ กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลุมยุบได้เว้าถึงเหตุการณ์ประหลาดดังกล่าวว่านะฮะเหตุการณ์ประหลาดดังกล่าวนั้นส่งผลให้ราษฎรในหมู่บ้านพากันหวาดกลัวครับ เนื่องจากยังคงมีแผ่นดินไหวและก็ดินทรุดอย่างต่อเนื่องนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บ่กล้าเข้าไปใกล้หลุมที่ยุบลงไป โดยตนก็ได้สังเกตหลุมยุบพบว่ามีน้ำก้นหลุมก็ยังมีการกระเพื่อมนะครับเป็นระยะระยะนะฮะและก็มีรอยแตกของดิน ขอบหลุมขยายออกไปเรื่อยๆซึ่งก็ตอนนี้ครับราษฎรเจ้าของสวนถั่วเหลืองนะครับทุกคนกับว่ากล้าที่จะไป ใส่น้ำนะให้น้ำแก่ต้นพืชนะที่ปลูกเอาไว้เนื่องจากเกรงว่าน้ำที่เพิ่มจะ เพิ่มลงไปจะทำให้หลุมมันขยายกว้างออกกว้างออกนะครับหลายกว่าเก่าซึ่งหากคันบ่ได้ให้น้ำถั่วเหลืองครับซึ่งใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วในปลายเดือนนี้ก็ต้องตายเบิดแล้วครับนะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรโดยตรงเลยวันต่อไปเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปเบิ่งเกษตรกรเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเดือดร้อนได้เด้อครับเด้อนะครับฝากแน่ฝากแน่วันต่อไปเอาเบิ่งเวลาเวลาเบิดแล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้เบิดเวลาแล้วครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานบุญมาพันดวงที่เพิ่นเปิดโอกาสให้ลุงธีหาข่าวคราวมาฝากคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาจังสี่ทุกมื้อทุกมื้อผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับวันศุกร์มื้ออื่นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ขอให้กินแซ่บกินนัวเด้อกินลาบงัวขัวไก่ผู้ใดฝันคิวตีเลขแม่นๆให้ถึงหลายๆกันแล้วกันโชคดีสุขุสุขคน
สวัสดีครับ